มาแล้ว อันนี้นี่ สำหรับใครที่ชอบกินนะฮะ มีสามรสชาติ เอาขอกินน้ำหน่อย ข้าวมาแล้วครับนะฮะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่สาหร่ายกรอบผมเทใส่จานไปเรียบร้อยแล้วมีสามรสชาติมีรสลาบนะมีรส original แล้วก็มีรสต้มยำครับผมเทใส่นี่คือรสต้มยำนะ มีสาหร่ายด้วยนะข้างหลังเนี่ย นี่นี่ ผมชิมสิ อืม กรอบจนหูอื้อ อร่อยมาก ใครชอบนะครับหนึ่งห่อสี่สิบเก้าบาทวันนี้ใครที่ดูในไลฟ์นี้ติดต่อช่องทางนี้ไปเลยสามห่อร้อย สามห่อร้อยเฮ้ยรสต้มยำก็อร่อยอ่ะ ดูแล้วแบบได้สุขภาพด้วยเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มีสาหร่าย พอเราเคี้ยวเข้าไปข้าวมันจะกรอบมากแล้วก็สาหร่ายเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมๆมันก็จะขึ้นจมูกใช่ไหมฮะ หอมมาก อ่ะใครสนใจสั่งไปได้เลยครับ นะไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำมัน นะใช้กรรมวิธีในการอบกรอบ สามรสชาติปกติสองร้อยสี่สิบเก้า วันนี้ สาม สองร้อยเอาไปเลยนะครับอ่ะไปต่อครับ